ดอกกระเจียวครับมันนี่ กระเจียวขาวหรือกระเจียวดิน ครับ แห้งเก็บแห้งแตก ผลมาแห้งออกดีครับ เก็บไป ดอกเจียว ดึงหยาครับตัวยาวๆ ตัวเป็นเหี่ยวแล้วก็มี คอยดึงออกแล้วไปล้างน้ำออกอีกครับ ปลูกไว้ก็ได้กินปลูกไว้ปีกาย ปลูกปีกายนะครับ นี่ก็มีอีกครับ ไอ้ต้นยางหน้าลงเฉยเห็ดลงอก ลงเห็ดไข่ไว้ครับ ต้นสมบูรณ์ดี ปลูกให้มันอยู่ร่วมกันเนี่ย เก็บง่ายครับ หอม แก้โรคไตเป็นยานะครับ ปลูกไว้บ่ผิดหวังครับนี่ไว้ เป็นพืชใต้ดินนะครับ พืชใต้ดินของเรา พอได้เก็บกินไปซื้อเขาก็แพง ครับ นี่อีก แล้วก็เกิดอีกมื้ออื่นก็เก็บซุมื้อคือเก็บซุมื้อนะครับ ได้เก็บซุมื้อเลย ความสุขที่เราสร้างเอง เอาธรรมชาติมาอยู่บ้านเรา ตัวเหี่ยวก็มี มันเหี่ยวเบิดล่ะตัวนี้ว่านี่เกิดหน่อใหม่ ขอถ่ายละ ซ้ำนี่ก็ สวยงามแล้วครับนี่ทำให้ก็ได้กินแล้วลวกแก้ว นะครับ บ้านไร่ของผมครับ ปลูกไว้ก็ต้นยางนานี่แหละนี่ ต้นนี้ลงเจือเห็ด นี่เห็ดละโงกมันออกแถวนี่ครับ เห็ดละโงกเหลืองก็ออก เห็ดละโงกเหลืองออกปีกายนี่ลอยเกือบร้อยต้นเกือบร้อยดอก ออกแถวแถวนี้จากต้นตะเคียนตัวนี้ นี่ตะเคียนใหญ่ครับ นี่ก็มีมังคุดนำ เดี๋ยวก็เกิดอีก ลงเจือเห็ดละโงกไว้ครับ ต้นนี้สิสมบูรณ์แห้งครับใบมันงามดี สังเกตเลยครับ มีเสือไมโครซาอยู่ใน หากมันครับ สวยงาม ปลูก ไว้ในใกล้ๆบ้านเจ้าของนั่นล่ะยังบ่ได้เข้าป่ายากครับซุมื้อนี้ ยังที่เฮ็ดได้ก็พอเฮ็ดก็เฮ็ดเอา ครับพอเพียงยั่งยืนพึ่งตัวเองได้ ครับธรรมชาติมันสิเบิดไปเลยเดี๋ยวนี้เราก็ต้อง อันนี้ใบหยังตุ่มหมูบบ่ครับนี่นี่ ก็มีครับกำลังเกิดใบตุ่มหมูบ เป็นสมุนไพรคือกัน แถวนี้โซนนี้ ออกเห็ดละโงก เต็มเลยครับ ปีนี้ผมใส่ฝุ่นขี้งัวกับ แกบดำแกบดิบก็จะออกหลายกว่าอยู่ปีนี้ แต่ฝนมันถิ่มช่วงแน่นะครับ กระซ่างมันเดี๋ยวก็เกิดเองครับ ถึงเวลามันความชุ่มชื้นของดินมี เดี๋ยวก็ออกเองครับ